โอเค วันนี้จะมา test ตัวโมเดลใหม่นะครับ เป็นโมเดล จ่ายเหรียญนะครับ ตัวนี้เป็นกลไกการดีดเหรียญนะครับ ชิ้นงานเป็นงาน 3D Print นะครับ ใช้ servo ทำงาน 1 ตัวนะครับ ตัวนี้ ก็คือเป็นกลไกดีดเหรียญนะครับ สามารถเอาไปทำต่อยอดได้หลายอย่างนะครับ ตัวนี้ เอาไปทำเป็น เครื่องทอนเงิน เครื่องแลกเงินนะครับ แลกเงินแลกชิปนะครับ อะไรก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่จะไปประยุกต์ใช้เลยนะครับ จะเป็นตัว servo ทำงาน 1 ตัวนะครับ servo ตัวเล็กนะครับ ก็จะคอยหมุนนะครับ ดึง เฟืองกลับไปกลับมานะครับ แล้วก็จะเป็นดีดนะครับ ดีดเหรียญออกมาด้านหน้าตรงนี้นะครับ สามารถใส่เหรียญได้ตัวนี้ผมทำมาใส่ได้เหรียญ5เหรียญ10นะครับ สามารถสั่งได้นะครับว่าจะเอาไปใส่ ใช้งานกับเหรียญอะไรหรือว่าชิปแบบไหนขนาดเท่าไหร่นะครับ สามารถสั่งได้เลยนะครับ ตัวนี้ โอเค เดี๋ยว test การทำงานนะครับ ตัวนี้ เวลาเราใส่เหรียญนะครับ เราก็ใส่ที่ช่องด้านบนนะครับ ตรงนี้ ช่องใส่เหรียญจะขนาดพอดีนะครับ อันนี้นะครับ ใส่ได้ทั้งเหรียญ5เหรียญ10นะครับ ตัวนี้ผมก็ test ให้ดูก็เลยใส่ 2 เหรียญเลยนะครับ ใส่เข้าไปที่ช่องนะครับ ดูให้เหรียญแบนขนาดนะครับ ไม่ตั้งนะครับ โอเค การทำงานก็คือผมจะมีตัวปุ่มกด 1 ตัวนะครับ เดี๋ยวเปียกน้ำจะมีตัวปุ่มกด 1 ตัวนะครับ แล้วก็โปรแกรมให้กดปุ่มปุ๊บ servo หมุนไปที่0องศานะครับ แล้วก็กลับมาที่150นะครับ การโค้ดก็แค่นี้เลยนะครับ เดี๋ยวดูการทำงานนะครับ ผมจะกดปุ่มนะครับ servo ก็จะ ดึงเฟืองกลับไปแล้วก็ดันเหรียญออกมานะครับ แบบนี้นะครับ สามารถเอาไปทำเป็นเครื่องทอนเงินเครื่องแลกชิปได้นะครับ ถ้าเราไม่ใส่เหรียญเราก็ใส่เป็นชิปไปได้นะครับ ถ้าอยากทอนได้หลายเหรียญก็เรียงไปเลยนะครับ 2-3 ชุดนะครับได้นะครับ ก็จะทำเป็นกลไกสำหรับตู้หยอดเหรียญก็จะเป็นกลไกในการทอนเหรียญนะครับ ตัวนี้ หลักการทำงานง่ายๆเลยครับ ดีดไปดีดเหรียญออกนะครับ จากสล็อต เนี่ยครับ จะมีแกนด้านล่างนะครับ คอยดีด นี่นะครับ ใครสนใจสามารถสั่งได้นะครับ ชุดนี้เป็น ชุดกลไกดีดเหรียญนะครับ งาน 3D นะครับ ติดต่อมาได้นะครับ สั่งได้ว่าจะเอาขนาดเท่าไหร่ไปดีดเหรียญอะไรนะครับ ดีดเหรียญหรือดีดชิปอะไรก็ได้นะครับ โอเค ขอบคุณครับ